อะไรจะมีความสุขได้กว่าการปล่อยวางอะไรจะมีความสุขได้กว่าความสงบสงบจากอะไรจากการพยาบาทเบียดเบียนสงบจากการด่าทอต่อว่าสงบต่อการปรามาสว่าร้ายสงบต่อการเบียดเบียนผู้อื่นให้ตกทุกข์ได้ยากสงบจากทุกอย่างจากกิเลสตัณหาจากความยึดมั่นถือมั่นอัตตาตัวตนสงบให้หมด สงบจากการยุ่งเกี่ยวกับเรื่องชาวบ้านสงบจากการยุแยงตะแคงล่วงให้ชาวบ้านเขาทะเลาะเบาะแว้งกันสงบจากการอาฆาตพยาบาทมาดร้ายสงบจากการจองล้างจองผลาญเบียดเบียนซึ่งกันและกันไม่รู้จบจากจบจากสิ้นสงบให้หมดจากสิ่งเหล่านั้นที่เป็นไฟเพลิงเผาใจเราสงบให้หมด อย่าให้เหลือแม้แต่ตัวเดียวเงียบสงบระงับอย่าให้มันชูคอชูหัวขึ้นมาได้ถ้ามันชูขึ้นมาได้ตีมันลงไปกิเลสตัณหาเหล่านั้นเอาขึ้นมาไม่ได้เอาชูคอมาไม่ได้ต้องลบให้หมดเราต้องมีสติสัมปชัญญะในการลบล้างอกุศลเหล่านี้ลงให้ได้ยึดมั่นถือมั่นในหลักคำสอนใครจะด่าท่อต่อว่าใครจะใส่ร้ายป้ายสีแล้วด้วยคำไม่จริงยังไงก็ตามเราวางเฉยเราไม่ได้ทำอย่าไปรับเอาสิ่งนั้นมาเป็นของเรา เรา